สบายดีเด้อพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อเมื่อนี้กำลัง กาเกียมหมัดพักพี่น้องเพราะหลังจากมาจากวัดนครไผ่เนาะติดตามชมอยู่ส่องบ่าวแพงกับสาวพรทิพย์เนาะ เมื่อนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดของเอื้อยละไม้ เอื้อยใหญ่ใจดีของเฮาเนาะ อยู่ทางเยอรมัน ก็มีการทำบุญพี่น้องแจกผักหญ้าคากิ่งหมากไม้เนาะก็คือหมากโม่100หน่วย แล้วก็มี ชาเขียวนำเนาะเพราะว่าอุดหนุนทั้งแม่น้องลิงลิง ส่วนผักก็อุดหนุนบ่าวแพง หมากโม่ก็อุดหนุน น้องทรายจันขีดเนาะ เมื่อนี้ก็ ขออวยพรใส่ให้เอื้อยมีร่างกายที่แข็งแรงขอให้ มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อวันเกิดของเอื้อยเนาะก็ Happy Birthday เด้อเด้อเว้าบ่อยากเป็นเนาะ <laughs> เมื่อนี้ดีอกดีใจหลายเอ้ยเอ้ยตื่นเต้นตื่นตั้งแต่ตี 4ไปเก็บผัก ก็เป็นวันดีอีหลีเพราะว่ากงกันกับอัน ออกใหม่3ค่ำเดือน3เป็นประเพณีของเผ่าผู้ไทยอยู่ประเทศลาวเฮาคึกคืนขนาดเอื้อย คึกคืนอยู่ในเฮือนในซ่านปกติก็คึกคืนตามหมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่ามันช่วงโควิดเนาะก็เลยแบบเพิ่นก็จัดตามเฮือนตามซ่านไปซะแหละ ก็เลยหลายเวียกหลายงานแน่เนาะก็ขออวยพรให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปเนาะ คิดการงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็สุขสมหวังเด้อเด้อ ขอให้เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้น้องให้น้องแล้วก็ให้ลูกๆเนาะ เอื้อยก็ซอยหลายหลายมาเนาะจักสิว่าจังได้ดีซอยหลายครอบครัวอีหลีเนาะ ซอยอุปถัมภ์คำสู้ทั้งช่องสาวแพงช่องเบาแพงแล้วก็สาวพรทิพย์เนาะ บ่ว่าสิเป็นไผเพิ่นก็ซอยเนาะก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อเด้อ ก็
Happy birthday
ดีใจหลายเอื้อยดีใจหลาย แห่งดีเบาแพง ยิ้มเยิ้มเยิ้ม แล้วก็มาบัดโดน โดนเอื้อยเอ้ยมีเรื่องอีกมีโดน
สบายดี
ป้าเมากับบ่าวแพงโดนกินข้าวเบิดปลาสาวแพง <laughs> มาแต่เก็บผักมาแต่เก็บผักก็ ไปล่าหนังเค็มมากินอีก ไปย่างมากินอีกบาดนี้ข้าวกับเบิดสาวแพงก็เคยเถ่ามาอ้าวไผมากินข้าวเบิดว่าซั่น
หายพี่น้อง
หายอีก ว้ายป้าเมากับบ่ให้หายแล้วเนาะของหุงข้าวไว้เด้ไปแม่น้องบูมไปเอาข้าวมาให้แม่ว่ะ เรียบร้อยเอาอัดปากเรียบร้อยแล้ว
เมียดอิ่มสิม
บ่มีดอิ่มซิมบาดนี่นั่นเนาะ ของเฮาตื่นแต่ตี 4 ภูเขาเฮาก็หุงไว้เรียบร้อย
หลังจากที่ไปวัดนาคองไผ่แล้วก็สิมาแจกในบ้านเนาะ
โดย
ส่วนนั้นคลิปแจกอยู่บ้านนาคองไผ่นะอยู่ซ่องบ่าวแพงนะพี่น้องครับไปครับชมได้เลยเนาะอยู่ซ่องบ่าวแพง
โดย โดย โดยโดย โดย
รับส่องสาวพรทิพย์พี่น้อง
เก็บอยู่อันสวนกะซ่องอันบ่าวแซงเนาะก็บ่าวแพงเนาะ
ขอให้เอื้อยจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้อ Happy Birthday
Happy Birthday เนาะเอื้อ
น้องๆก็ดีใจหลายจนเว้าหยังก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยจนเฮ็ดหยังก็บ่ถือเพราะก็เว้าผิดเว้าถูก
ไอ้แม่เนาะ
ทั้งบ้านน้ำมงเฮากะ ทั้งบ้านน้ำมงเฮากะพลิกแผนหน่อยหนึ่ง อันพอบ้านเพิ่นอันโจะมื้อนี่พอโจะเฮ็ดเวียกในวัดเพราะว่าเป็นมื้ออันบุญมื้อนี่เพิ่นก็เลยอยากให้ประชาชนเฮาน่ะ มีการสังสรรค์ไปอันไผอยากไปเที่ยวไสก็ไปนะเนาะกินกับปุ้น
แม่
บุญเดือน3แล้วเฮาก็สิ ยันแจกอยู่เฮือนอยู่หลายกว่าเนาะบ่แพง
แจกอยู่เพื่อนอีกเนาะสิให้พ่อใหญ่บ้านประกาศ
แจกอยู่เฮือน แม่นให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้มาเอาอยู่เฮือนเลย
แม่นให้ เพิ่นมาเอาอยู่เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมันสิซับเบิดเลยเนาะแพงกูปิกกูปิกอยู่ ผักแพงนี่ เนื้อหอมพี่น้องเอ้ยบ่แพงนะ
ไปทางด้านทางกระจอก
ไปนครไผ่นะบ่ปลอดภัย นี่แต่ผู้อยากได้เห็นลูกเคย
ประมาณไฟหนาระบาดนี่
โอ้ จองแซวแซวไม่ออกไปนครไผ่นะ
เฉพาะสาวพรทิพย์บ่ออกจากขา
จองบ่ได้พี่น้องเพราะว่าสาวพรบ่ออกจากค่ะ อยู่น้ำตลอดเวลา
มันบอกเกี่ยวกันดอกบอกมันบอกเกี่ยวกันดอกเป่าแพงนะปฏิเสธก็เอ๊ะแม่เฒ่าปล่อยว่าซะ ว่ายังถนอมน้ำใจอยู่ได้พี่น้องให้เป็นแม่เฒ่าปล่อย
แม่งสบาย
โอ้นี่ใส่ยำเนาะพี่น้อง
พักไปน้ำโอ้ยบ่แม่น
แซ่บผัก
มัดพักไปน้ำเพราะ
ยำ เอ้ยเห็ดยำตีนไก่นี่
แม่น
ใส่โป๊
อยากกินยำอันนี้เด้
ใส่หัวหอมนี่
ต้องไป
อยากกินยำเฮ็ดกับปลาหมึก
อยากกินยำก็ต้องซื้อได้เหรอ อันพักนี่
ก่อนอื่นก็
บ่เห็นผักนี่นะ
ลูกๆก็ดีใจหลายเนาะที่ว่ามีผู้พักมากกับมีผู้สนับสนุนกับมีกำลังใจคือกันเนาะ
ดีใจ เอาเอื้อย
หยาได้นะเด้
อย่ากระมัดไปลูก มันบ่เห็นเนาะ
สิพากันมาหมักพักนี่กองไว้ฮะใช้ผักบัวได้ปลาเมา
อันนี้ก็พี่สะใภ้ผม
ไปเอาเถอะแม่
ยี่สะพอน
เมียพี่ชาย
โอ้ยผักหลากหลาย
อันนี้ก็เจ๊พร
พี่น้องต่อเนาะกำลังคนกำลังมาเอาแตงโม
มือนี้น้ำแซ่บ
มักถั่วไว้ให้
แตงโมผัก
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
ไว้ให้
คนช่องน้ำก็สวยเป็นพิเศษ
เป็นอะไร อย่ามาตอดเด้อสุดแห้งกะแห้งนี่สุดนัดเน่านี่อย่ามาตอด
โอ้พี่น้องจังได้ก็
อะไรลมผ่านมา
ขอบบุญขอบคุณ
พี่น้องสิไว้ให้แม่น้องจ้ากับเจนตู้เย็น
ทางคุณแม่ละไม้เนาะ
เอาเลยแม่นั่ง เอาไปนั่งเอาตัวมา เอาเลยเด้อลูก เอาเลยเด้อผมมาหมัดซอยกันนี่ครับปิ้วเอาแม่ลูกปิ้วรักจะเอา
มาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้ว
เอาเลยพี่น้อง
บ่าวโบพี่น้อง เพิ่นมาเอาน้ำปั่น
ชาติยังไม่ใช่
มาแต่เอาผัก วุ่นวายบัดนี้
แม่เจ้ามันเป็นยังขนาดที่จะลูกจะมุนมา
ป๊าดโธ่พี่น้อง เด็ก
มันเกิดเอื้อยยังคือมาเกิดลูกกระดอกกระเดี่ยได้บ่านี่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ๆเอาไปได้บุญนำกัน
มันเกิดเอื้อยยังพันมีแต่เด็กหลังมาบ่านี่ เอาพามาพูดแจกเลย
พามักโง่แจก พาแจกก็แจก แจกเป็นหน่วยก็แจก
ไม่แจกเป็นหน่วยเอามาผิดที่แจกเป็นหน่วยนะ
เอาให้เท่าโบ้เนี่ย มักโม่ ไปเฮ็ดงาน ป้าดำเป็นคนเสิร์ฟพี่น้อง โอ้ยมาหลายพี่น้องเอ้ยคึกคืนบ้านนาโมงมื้อนี้ อันนี้สิเป็น เด็กบ้านนาโมงเนาะ สิมาผู้ เอาหมักโมไปกินมาเอาน้ำ เด็กๆ เขาไปเอาไหมครับ เขาไปเอาหมักโมไว้ พากันเขาไปโลดไพ่บ่ทันได้เขาไปเอาเด้อ ไปเขาไปเอาหมักโม เด็กกะอิ่มท้องเด้อคุณแม่ได้บุญหลายๆเนาะ
กินก่อนลูกเดี๋ยวจะมานั่ง
กินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวมันชุบค่ะเข้ามา เดี๋ยวมาเพื่อนแล้วนะ เดี๋ยวมาเพื่อนเดี๋ยวมันชุบค่ะ
ก็นี่ก็ได้ค่ะ
บ่หลายว้าวโม่มีแต่กันค่ะ
สุกคักพี่น้อง
สีนานาเนี่ย
แดงอ่องตอง
คักไอลิ
คนผ่ากับปาลีคนงาม
มาลูกร้านหลายแท้นี่ มา
Happy birthday ลูก
Happy birthday Happy birthday เอาไหมลูก เอาไผ่บุอิ่มมาเอาอีกเด้อ
เดี๋ยวแพงใส่เบิ่งภาพรวม เด็กๆ มาเต็มหน้าบ้านเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้อง อุ้มของ โอ้พี่น้อง มาเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ยังมาส่วนหนึ่งเนาะ ยังส่วนหนึ่งยังบ่มา เดี๋ยวมา มื้อนี้วันเกิดกะเด็กๆ กะอิ่มท้องมีความสุขเนาะ ได้เทิงของกิน ได้เทิงกิน ได้เทิงอยู่เฮือน มาแล้ว ผู้ใดมา หวานใจป้าเม้า สิมาแจกของ มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พากำลังมา
คืองามแท้ เจ้าของช่องนี่คืองามแท้
สบายดีพี่น้อง ฮักกะอาบน้ำแต่งตัวแล้วเนาะ เพราะว่าฮักกะมาแต่โฮงหมอ สิมาเข้าทีมงานกิจกรรมแหละพี่น้อง ป้า คือแท้ เสียงยั่วๆ อยู่ คิด พูดได้คนนี้
เออ
ไอ้อุ้มยิ้ม คนนั้นได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย คักขนาด เต็มมาเนี่ย เอ้ย บ่าวแพงว่าบ่คิดว่าสิคึกคื้นขนาดนี้เนาะ อยู่นาคองไผ่ก็คึกคื้นพอแฮงแล้ว บัดมานาโมงก็ยังคึกคื้นอีก อันคลิปแจกอยู่นาคองไผ่น่ะ อยู่ช่องบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับเบิ่งรับชมอยู่ คึกคื้นคือกันพี่น้อง คัก
อวยพรให้ป้าไว้ อวยพรให้ป้าไว้ มานี่ไว้ ป้านี่ไว้
โอ้ ได้เทิงผัก ได้เทิงหมากโม
ป้าอยู่ดีมีแฮง
เฮ็ดหยังล่ะบัด ป้าเมาเฮ็ดแล้ว ป๊าดโธ่ ทีมน่ะมาแล้ว มื้อนี้วันเกิดของคุณแม่ละม้ายเนาะ เพิ่นอุดหนุนให้มาแจก
มาแต่ทางใดคือบ่งามแท้ อยู่บ้านน้อยฟังได้ยินไวแท้
พี่น้องเอ้ย
สาธุเด้อพี่น้อง
พี่น้อง คันเว้าของพี่น่ะ อยู่บ้านห้วยปังแล้วมาฮอดแล้ว เสียหมดไปเลย
อันนี้ก็น้าห้อยปัง
บ่ได้ บ่ได้อยู่บ้านห้วยปังเด้อ อยู่บ้านน้อยส่งตูน บ่ฮู้จักกัน บ่ฮู้จักกัน
มาอีกแล้วพี่น้อง ทั้งครอบครัวทั้งนะ คึกคื้นเนาะ บ่าวแพงคิดไว้ในใจว่าสิบ่คึกคื้นขนาดนี้ คึกคื้นเสย นาคองไผ่ครับ โอ้ คึกคื้นพี่น้อง ครับ ไปเบิ่งไปชมเนาะ คนหลายขนาดพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน
ข่อยสิขอส่งคืนให้เจ้ บ่ต้องใส่หามกันนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิบ่กินนะพี่น้อง มันใส่หามบ้านน้ำมงกัน ข่อยสิปาแล้วบ้านน้ำมง ใส่หามกัน
แน่ ปาเด้อ
ไอ้หามนี่หาม สิปาจะมาลูกสามลูกสี่ เห็นบ่ โอ้ย มันหำน้อย มันหำใหญ่แล้วนี่ คันหำใหญ่นี่บ่ ใหญ่ก็แล้วไอ้มาว้าว
เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นสิเฮ็ดหยัง โอ้ย เบี้ยนกับ
ให้น้องก่อนพิเศษเนาะ ถ้าบ่โบ
หรือว่าให้กูกินบ่ ยาซะแล้ว
นมคาเนสัต ใส่แล้วแหละ
ประหยัดเศรษฐกิจ
เอากูวิ่งกับฟ้าหมดเลย
เออ พี่น้อง แบบนี้มันจั่งได้เปรียบ
พี่น้อง ที่ฉลาดฉลาดแบบนี้นั่นน่ะ เป็นลูกครึ่งไทยได้นี่น่ะ
แม่น
โอ้ย ฉลาดอย่างนี้ลูก
ไหวอยู่บ้านน้อย อยากกินชาบูนะคะเจ๊คะ
อีหยังก็
อยากกินชาบูค่ะ
โอ้ย
มาแหวกแนวเด้อ ค่ะ ค่ะ คนละบ้านค่ะ อยากกินชาบูนะคะ บังเอิญมาว่ามาเขามาในนี่แล้วก็มาแล้วค่ะ
ได้แล้วมองโม่นะ
คึกคืนเลยปุ๊บ แป๊บเดียวพี่น้อง ไปสิแป้นเออเติดเนาะ
ยังบ่ทันมาคุ้มแม่ว่าได้ยังบ่เห็นเด้อ
คักขนาดพี่น้อง
ประกาศคุ้มแม่วันมา คุ้มแม่ป้าแต่มาด่วน
พี่น้อง เกิดหยังขึ้นทางนี้ คือได้หามเมือละบาดนี่ โอ้ย หนักแฮง แนวแล้วแต่สิเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คึกคืน หามอึกกระทึก แบกอึกกระทึก เอาเด้อ ให้มันฮอดเฮือนเด้อหำ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย หมากถั่ว แตงโม ผัก เฮ็ดเสร็จแล้ว ทางนี้ก็พอทางนี้บาดนี่ เออ สิเมือได้บ่น้อ สองถุง สองถุง <laughs> จักรยานสิพาสแลกอยู่ไสเด้บัด <laughs> เอ้า เอ้า <laughs> พี่น้อง โพดโพ บรรยากาศ
ผัว อันผ้าอันผัวว่าอันตัดอันไม้อัน
คักขนาด
ได้ยินแต่เจ๊ขันเพิ่นแจกกันเลยมาพี่น้องเอ้ย จักเจ๊ขันเป็นคนบ้านไหนบ่ฮู้จักกันเลย
อันนั้นป้าเมาสิไว้แจกให้ยายงอกยายเงิงเนาะยายเงิง
อันนี้สิแบ่งให้ทั้งบ่าวน้อยเนาะไปแจก ไปแจกทั้งให้ยายเขียวยายเงิง
ยายเขียวยายเงิงเนาะฮอดเบิดทุกคน
เพราะว่า ต้องใช้พนักงานหลายคนพี่น้องบ่ไหว
แม่น
โทรบอกบ่าวน้อยแล้ว
บ่าวน้อยสิมาเอาไปต่อเนาะ
เดี๋ยวติดตามชมอยู่อันคลิปช่องบ่าวน้อยบ่าวยังเกาะ
บ่าวหน้า
บ่าวหน้าบ่าวหน้าเด้อ
คึกคืนเป็นพิเศษมื้อนี้เด็กน้ำมงอิ่มไปเลยพี่น้อง พายทั้งแบกทั้งหามมื้อนี้นะ เขานั่นเด้ จานดาวเด้
จานดาวอ่ะเนาะ
ครูดาวบ่แม่นจานนังเนาะครูดาว โอ้พี่น้อง ทางนี้ก็แจกน้ำแจกน้ำไปน้ำพี่น้อง น้ำก็แจก
เอากระโตก
แจกซาแพงสิแจกน้ำเนาะพี่น้อง
สุขสันต์วันเกิด
น้องลิง น้องลิงกับแม่น้องลิงเว้าผิด
สันต์วันเกิดพี่ละไม้แล้วก็ขอขอบพระคุณไปทางพี่ออนอุมาเนาะที่ เขามาสมทบ 1,000 บาทอีกเพิ่นว่าสงสารแม่น้องลิงเด้เราเป็นหนี้เพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดกับบ่ให้เฮ็ดเบิดดอกเฮ็ดสมทบกับเอื้อยละไม้เนาะวันเกิดของเอื้อยสุขสันต์วันเกิดเอื้อยเด้อบ่แพงก็อยากเจาะมาอะไรเพิ่นเห็นฮอดมีของคน สิแล้วแล้วพี่น้องสิแล้วแล้ว ใจเย็นใจเย็น
พี่น้องผู้มาเอาน้ำก็มาเอาเนาะผู้เอาพักเมื่อแล้วก็เมื่อแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยหลายคนโอ้ คึกคักคึกคืนเนาะ
เอามาซิมได้เด้อ
สาวแพงสิเป็นคนเสิร์ฟน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว ว่าเอาไปใหายไปแล้ว ยังแล้วแล้วไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง มาญาติน้ำข้าเจ้าเนาะ
ปลาลิ้นสั่งแล้วอันเดียวกันเดียวไปให้
เอากระเทมันคือมีก่อนนะ
โอ้พี่น้อง คักคักคัก
เอามาได้จากผู้ชายก็
โอ้ย
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่เด้อ
ใจ
ไปสวยแม่น้องวิ่งก่อนตั้งใจ
ก่อนอื่นก็ ขอบคุณไปทางเอื้อยออนอุมาเนาะ สำหรับ มาสนับสนุน น้ำแม่น้องลิงลิงเนาะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ละม้ายในเนื่อง โอกาสวันเกิดเพิ่นกะ ให้ชาวบ้านนาโมงอิ่ม อิ่มทั้งน้ำ อิ่มทั้งผัก อิ่มทั้งหมากโมพี่น้อง หลายอย่างเนาะ ขอบบุญขอบคุณทั้งสองคนเด้อ ขอให้ท่านทั้งสองเนาะ จงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง และกะร่ำรวยตลอดไปเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เอื้อย ทั้งแม่ละม้ายและทั้งเอื้อยออนอุมาเนาะ ซ่อยเหลือเข้ามาตลอด กะดีใจหลายเนาะ ที่มาอุดหนุนแม่น้องลิงเนาะ ทั้งแม่ละม้ายก็มาอุดหนุนบ่าวแพง อุดหนุนจานขิด อุดหนุนสาวแพงนำ หลายคนหลายทางเนาะ สาวพรทิพย์ คุณแม่ละม้ายก็ซ่อยเนาะ แม่ละม้ายนี่หลายทางพี่น้องเพิ่นซ่อย เอื้อยออนอุมากะขอให้เจ้าเข้มแข็งเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
ให้เอาไปให้ไปตั้ง
โอ้ พี่น้อง ใครอยากได้ก็เข้ามาเอาเลี้ยงเนาะ มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ไปฮับชมต่ออยู่ช่องบ่าวนา ช่องแม่น้องลิงลิงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแจก มาฮอดนี่ก็สบายดี เบิดสู่ผู้สู่คน